พร้อมแล้วนะคะที่สีเขียวจะนำเสนอชุดการแสดงเชียร์ลีดเดอร์สำหรับชุดการแสดงถิ่นทักษิณขออภัยค่ะทิศทักษิณถิ่นโนรา
ปรบมือด้วยครับ
โบราณเอ่ยท่านเล่า มา นาฏยะ รายรำนำขับ ขาน สองแขนงสืบเนื่องเรื่องยาวนานครูอาจารย์บรรพชนคิดค้น ทำ สวมใส่เสิร์ชรำร้องทั้งสองศาสตร์ รวยราช กราย ให้คงทาน ผูกผสานความเชื่อพิธี กรรม รายรำรื่นเริงบันเทิง
เจ้ยปี่โนราแจ้ง มาแผ่วพลิ้ว ใครนั้นฉับพับเป็นจังหวะแว่วมาเร้าใจ ภูมิปัญญาแห่งบรรพชนนั้นไซ ก่อสานตำนาน โนรา ชาตรี
ภาคใต้นอกจากวัฒนธรรมโนรานะคะ ที่เป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกแล้วนะคะ ชาวไทยได้รู้จักเพิ่มขึ้นคือสามีของท่านนายกอุ๊งอิ๊ง แพทองธารเป็นคนใต้นะคะ
นาฏยะ งานแห่งศิลป์แผ่นดินสยาม ร่วมสืบสานเอกลักษณ์
ความพร้อมเพรียงสุดยอด
ชมคุณค่าความเป็นไทยในแผ่นดิน ร่วมสืบสานงานแห่งศิลป์แผ่นดินไทย วันนี้ลูกหลานมานำพาให้ ขอปวงท่านบันดาลชัยให้เกิดผล วันนี้ลูกหลานมาประกาศตน ขอทุกคนให้เกิดผลแห่งความเพียร
หากประทับใจขอเสียงปรบมือให้กำลังใจลูกๆด้วยค่ะ กว่าจะออกมาเป็นปีนี้ได้ ผ่านการฝึกฝนนับเดือน โอ้โห โอ้โห คุณครูอเนกขนคิงลุกลงหรือยัง น่าจะยังลงไม่ได้นะคะ จับมือไว้แล้วเราก็ไปด้วยกันนะคะ ท่านจารุวรรณ บุญโตนะคะ กับคอนเซ็ปต์นี้ลูกๆ ทำ โอ้ สวยมากค่ะ ถ้าเห็นด้วยกับคำพูดของพิธีกรขอเสียงปรบมือหน่อย สวยมากๆ เลยนะคะ ตากล้องน่าจะจับภาพนี้ได้ นี่คือความเป็นไทยนะคะ ที่ซ่อนไว้ในทุกๆจุดนะคะของชีวิต ลายไทยลายกนก ลายเถาวัลย์นะคะ เราเป็นหนึ่งในเรื่องอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ระดับโลก คือมันเป็นความสามารถระดับมหาลัยจริงๆนะคะ ที่นักเรียนกำลังแสดงออกอยู่ตอนนี้ค่ะ ความรู้สึกของเราคือ ในฐานะคุณครูผู้สอนก็ทึ่งนะคะ ทึ่งมากเลย อาจารย์หลายท่านอยากไปห้องน้ำแต่ไม่กล้าไปนะคะ เพราะกลัวพลาดชมช็อตสำคัญนะคะ อนุญาตให้ใส่แพมเพิร์สได้นะคะ คุณครูหลายท่านที่ เริ่มเข้าสู่สวนะคะ หากท่านไม่มั่นใจสุขภาพของท่านไปใส่แพมเพิร์สไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าอีก2ทีมค่ะ ขอทีมพยาบาลดูแลนักเรียนด้านหลังศาสตร์ด้วยค่ะ นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ อ๋อสแตนเลยเหรอ ไปแล้วใช่ไหมคะ นี่ผ่านไป 19 นาทีแล้วนะคะ
เขาบ่ได้บอก เขาบ่ได้บอก
ไม่ธรรมดานะคะ ในแบบอัครศรีนะคะ สีน้ำเงินเตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่สนามได้นะคะ สีน้ำเงินลำดับต่อไป
โต๊ะโรงอาหารน่ะ มีแต่ตัวใหญ่ ว่ามันควรยกมาเลย ใส่หานี่
กับอีกหนึ่งภาพประทับใจค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือ อยู่ในท่านี้แล้วเราได้ภาพนิ่งนะคะ ได้ภาพนิ่งแล้วใช่ไหมคะ
อย่าให้โนราเป็นเพียงแค่ชื่อ เพราะสิ่งนั้นคือรากเหง้าของประเทศไทย และนี่คือความภาคภูมิใจ ที่มรดกไทยได้ถูกจารึกไว้โดยองค์กรยูเนสโก พวกเราขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะอนุรักษ์และสืบสานโนรา ให้อยู่คู่ชนชาติไทยตราบนานเท่านาน
เหลือเวลาอีกนิดหน่อยนะคะ เราเติบโตอย่างสง่างามสำหรับคำว่าโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอโรงเรียนม่วง30 อัมพวันพิทยาปีนี้ปีที่ 51 นะคะ อายุ 51 ปีกับความเติบโตที่เราเห็นความสามารถของเด็กๆนะคะพัฒนาการของเด็กนะคะ สุดยอดอีกหนึ่งทีมที่สร้างความ